โอ้อันนี้เป็นคุกกี้
ต่อไปก็ใส่กล่องได้เลย
ไม่ต้องใส่ข้างข้างในมีขนมต้องชั่งน้ำหนักเลยยิงได้เลยยิงบาร์โค้ดได้เลย
ไม่ต้องยิงหรอก
อ่ายิงยิงบาร์โค้ด โอเคใส่ตะกร้าได้
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง ป๊อบอายทีวี เย้
อ่าน้องไอสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
อ่าสวัสดีค่ะเย่อ่าน้องไอได้อะไรมา
แคชเชียร์วิเศษของโดราเอม่อนนะครับ
อ๋อแคชเชียร์วิเศษของโดราเอม่อนเหรอ
ดูข้างหลังนี่
อ๋อข้างหลังก็มีบอกว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างโอ้นี่นี่นี่ใช้ถ่านสองก้อน
โดราเอมอนกับโดราเอมอน
อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าแกะกันเลยมะ
เด็ก
มัน
เฮ้ยทุกคนครับ
นะครับ
มันมีเลขด้วย
เลข ไหน สามขวบขึ้นไปสำหรับของเล่นชิ้นนี้
ของน้องสองขวบ
เหรอ
กำลังจะสามแล้ว
น้องไงกำลังจะสามขวบแล้วไง
เขาเล่นได้อยู่
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า
ว้าวค่ะ นี่นะคะ
ว้าวแกะออกมาแล
อ้าววันแล้วต้อ้งให้แม่ช่ว้ย
วโอ ราคาเท่าไหร่นี่ป๊อปซื้อมาราคาเท่าไหร่
นี่อันนี้ต้องเอานี้แกะออกก่อน
สอง ราคาดูราคาก่อนสองร้อยยี่สิบบาทนะครับโอ
โอ้สองร้อยยี่สิบ้บาท
สองร้อยยี่สิบบาท
จะมีตา
นี่
ว่าลิขสิทธิ์แท้นี่
ไหนไหนไหน โอ้เป็นของลิขสิทธิ์ใช่ไหม ว้าว
นี่นะคะก็มีมาด้วยนี่
อ่าไหนดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้มีเครื่องอ่าเดี๋ยวหยิบออกมาทีละชิ้นเอากล่องเก็บไว้ก่อนนะเอากล่องเก็บไว้ก่อน
แต่เหมือนว่าต้องใส่ถ่านนะ มีช่างกิโลด้วย
นี่นี่นี่ดูข้างหลังก็มีไอ้นี่ เขาก็ ทำมาอย่างดีเลยว้าวอ่าเดี๋ยวแกะกันก่อน
ไม่ดูแกะให้นะ
โอ้นี่นี่นี่มัน มันเป็นน็อตเลยเราเราต้องใช้ไขควงแกะเลยนะเนี่ยดูสิ
อย่างแน่นหนาเลยใช่ไหม
อย่างดีอ่ะอย่างดีเลยอ่าเดี๋ยวแกะก่อน
ทุกคน
อ่าแกะออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างชิ้นแรกเป็น
ผลไม้ก่อนผลไม้
เหรอแรกเป็นผลไม้นี่โอ้ อ่าแกะก่อนแกะก่อน
ส่วนชุดที่สองก็จะเป็น
ปึ๊บนี่ดูครอบใหม่นะ
โอ้ครอบมาอย่างดีเลยว้าวมีอะไรบ้าง
ส่วนชุดสอง
กล่อง
กล่องเขาเขียนว่าคุกกี
อันนี้อันนี้อะไร
้
นี่
อันนี้อะไร
นะคะกล้วย
บานาน่า
กล้วย อะไรต่อ
เงินหนู
ว้าวองุ่น แล้วก็มีอะไรอีก
แครอท
แครอทก็มีพริกหยวกโอ้
พริกหยวก เชื่อ
อ่าอันนี้เป็นเครื่องแคชเชียร์โอ้โหป๊อปหยิบเงินออกมา
ไป ไหนมา
หยิบได้ไหม
เดี๋ยวขาด
อ่าให้แม่แกะให้ให้แม่แกะให้ ว้าวเท่อะชุดแคชเชียร์โอ้ยสวย
โอ้ แต่ว่าอันนี้มันเอาออกไม่ได้เลย
นี่นะครับก็มีกระดาษ
โอ้มีตะกร้าด้วยอ่ะเดี๋ยวอย่างแรกเราต้องใส่ถ่านก่อนนะนี่เขามีให้ใส่ถ่านอ่ะเดี๋ยวใส่ถ่านกันก่อน
เฮ้ยตัง
โอ้ตังมาแล้ว
เฮ้ยตัง
อ่างสีสวยสวย
หูย
มามามา
ตังตังสวยจังเลยโดเรม่อน
เฮ้ยให้ป๊าไปให้ป๊าไป
ว้าวอ่ะเดี๋ยวเราใส่ถ่านอันนี้กันก่อน ว้าวตอนนี้ใส่ถ่านไปแล้วไหนไหนใส่ถ่านแล้วมันเป็นไงบ้าง อุ้ย
No
มีเสียงด้วย
อันนี้ล่ะ
เฮ้ย อันนี้กดกดกดไม่ได้นะอันนี้เป็นที่ยิงบาร์โค้ด
อันนี้ก็มี บาร์โค้ด
อ่ามีที่ยิงบาร์โค้ดด้วย
เหมือนเซเว่นเลย
เออเหมือนเซเว่นเลย อันนี้อันนี้เป็นไมค์ไว้พูด ตึงตึงส่วนอันนี้ก็เป็นที่
ผู้ที่มีอุปการะ
ที่ชั่งที่ชั่งน้ำหนักเผื่อถ้าเกิดพี่ป๊อปมาซื้อกล้วยน้องไอก็เอาชั่งน้ำหนักก่อนตึ๊กกี่โลแล้วน้องไอก็เอาที่ที่ยิงมายิง ที่ยิงอย่างนี้ติ๊ดอ่าแล้วพี่ป๊อปก็จ่ายตังค์เป็นไง เท่ไหมอ่าตังค์อยู่กับพี่ป๊อปแล้ว อันนี้เป็นโอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
คุณเหรอ
โอ้มีเพลงด้วย
อะไรได้บอดี
อันนี้กดไม่ได้ โอ
บาย้
แม่เอารถเข็นมาให้
เป็นไงบ้าง
อ่าแม่เอาของมาให้น้องไอขายเพิ่ม
มีไก่ด้วยน้องไอไข่ไก่
น้องไอขายไก่ อ่าเดี๋ยวแม่
ไอ้สตรอเบอรี
แม่ก็เตรียมของขายมา
่
แม่เอาสตับ
ให้
ดอกอันนึงอะ
อ่าไส้กรอกอ่าเดี๋ยวน้องไอจัดร้านแล้วให้พี่ป๊อปมาซื้อโอเคไหม เดี๋ยวเราจะเล่น ซื้อ
ขายของ
อ่าเราจะเล่นขายของกันให้ให้น้องไอเป็นคนขายให้พี่ป๊อปเป็นคนซื้ออ่ามาน้องไอจัดร้านกัน อ่าตอนนี้น้องไอก็จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ
ได้
้
ซื้อของค่ะ
โอ้มีคนมาซื้อของแล้วน้องไอ
อ่ะสบายแล้วของได้เลยค่ะ มา
อ่าป๊อปป๊อปจะซื้ออะไรบ้าง
อัน ไส้กรอก
ว้าวไส้กรอก
ใส่เข้าไป
ว้าว
องุ่น
องุ่น โอ้โหกำเงินแน่นเลยคนมีตังค์นี่หว่า
แล้วก็
เป็ด
เป็ด
<laughs> เป็ดย่างวะเนี่ย
เอ๊ะ
อ่าแค่นี้ก่อนให้น้องไอคิดตังค์ก่อน
อันนี้ครับน้องอา
โอ้น้องไอคิดตังค์ก่อนอ่าแล้วป๊อปก็ดูต่อเอานี่อันนี้ก็ขนมอันนี้ขนมคุกกี้โอ้แม่ค้าเอาไปชั่งละ
ย
อ๋อยิงย่างยิงย่าง
คุกกี้ ไอคุกกี้
กล้าให้เอ๊บอ่าให้ป๊อปเลือกเพิ่มอ่ะน้องไอตอนนี้น้องไอคิดตังค์ก่อน หนึ่งสองสามอ่ะน้องไอยิงมาหนึ่งสองสาม อ่าเสร็จแล้วเอาใส่รถเข็นไว้ ว้าวอ่าน้องไอก็ทำทุกอันเลย
เดี๋ยวเงินเก็บ
ไม่ต้องเก็บก็ได้ เก็บแล้วมันดึงยากมันแน่นหนา น้องไอก็ น้องไอก็ไม่ต้องเอาเข้าหรอกอ่าน้องไอยิงน้องไอคิดตังค์
ได้แล้วมันเต็มของแล้ว
เอาโอ้ยน้องไอคิดตังค์ใหญ่โอ้ได้มาอีกตะกร้าหนึ่งละ อันนี้มีอะไรบ้างป๊อปอันนี้มีอะไรบ้าง
กุ้งกับ
กุ้งกุ้งกุ้งกับคุกกี้ใช่ไหม
คุกกี้ ใช่
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าโอ้แม่ค้าคิดตังค์ใหญ่เลย
อาน้ำดื่มชูกำลังเลย
โอ้มีน้ำดื่มชูกำลังโอ้
ไม่ใช่ นะ
โอ้อันนี้เป็นคุกกี้
ต่อไปก็ไข่กล่องได้เลย
ไม่ต้องใส่ข้างข้างในมีขนมต้องชั่งน้ำหนักเลยยิงได้เลยยิงบาร์โค้ดได้เลย
ไม่ต้องยิงหรอก
อ่ายิงยิงบาร์โค้ด โอเคใส่ตะกร้าได้
ทั้งหมดกี่บาทครับสามร้อยบาท
อ่าสามร้อยบาทอ่ะป๊อป จ่ายตังสามร้อย
ใบไหนดีนะ
ใบไหนก็ได้ให้มันเป็นสามร้อย
ที่มันม่อน
โดเรม่อนไหมคะอยากได้ใบโดเรมอน
อ่าโดเรมอนอ่าไปป๊อปบอกไม่ต้องทอนครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องรอครับผม
ว้าวน้องไอก็เก็บเงินไว้ เอาเก็บเงินไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่าป๊อปเอาตะกร้ากลับบ้านเร็วเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวมาซื้อใหม่ อ่าน้องไอก็จัดเลี้ยงก่อนจัดเลี้ยงก่อนโหลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าเลือกซะยุ่งเลย จัดเลี้ยงใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวป๊อปก็จะมาซื้อใหม่ไง
โอ้โหรถแรง
โอ้ไปแช่ตู้เย็นแล้ว <laughs> พี่ป๊อปเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมาป๊อปมา
ฟังเสียง
นะ อะไรนะอะไรนะ
ฟังเสียง
ฟังเสียงฟังเสียง ไหนนายเปิดเพลงเรียกลูกค้าที่เปิดเพลงเรียกลูกค้า กดปุ่มปุ่มนี้มั้งปุ่มนี้เปิดเพลงมั้ง อ่า
เต้นด้วยเต้นด้วย
เปิดเพลงเรียกลูกค้าแล้วลูกค้ามายังเนี่ย <laughs> มาแล้ว
อ่าเดี๋ยวป๊อปก็จะมาซื้อแครอทแล้วก็แครอทแครอทแล้วก็พริกหยวก
อ่ามาซื้อใหม่แล้ว โอ้มีแครอทพริกหยวก
พริกหยวกแล้วก็ขนมปัง
โอ้ครัวซอง
โอ๊ยปังหลวง
อ่าน้องไอคิดตังก่อน มันเต็มตะกร้าแล้วคิดตัง ว้าวติดด้วย อ่าโหอย่างเท่มีติดด้วยใส่ตะกร้าว้าว อันนี้อะไรอันนี้อะไร
พริกหยวก
พริกหยวก
ไม่
ไอ้พริกหยวกกระเด็น พริกหยวกยังไม่ตาย อ้าวเอาไก่อ่ะน้องไอช่างไก่ก่อนช่างไก่ก่อนไก่กี่บาทช่างหน่อยช่างก่อนสิ
ไก่ก็ยังไม่ตาย
ไก่ยังไม่ตายเหรอ
ตัวตาปี
ว้าวโอ้โหไก่หลายบาทเลยกดหลายทีเลยเนี่ยโอ้โอ้โห โอเค อ้าว ไก่เสียหรือเปล่าเนี่ยมีตื้อตื้อตื้อด้วย
ไฟไหม้
<laughs> อ๋ออันนี้อันนี้แพงไปใช่ไหมใส่ตะกร้าสิแล้วใส่ตะกร้าว้า
พ่อครับ
ว <laughs> เออโอ้ข้าวโพดโอ้อาใส่ตะกร้าเลยข้าวโพดคิดตังค์แล้วเหลืออะไรอีก
อี วัด มันพัก
ขนมปังยังไม่ได้คิดตังค์เลยโอ้โหขี้โกงหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้จ่ายตังค์เอาใส่ตะกร้าได้ไง
เหลว
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวกดปุ่มเรียกไอ้นี่นะรปภมาจับป๊อป
พอพอพอ ปี๊ด
อ่าอ๋ออ่าโอเค
ไม่แพง
ขนม ไม่แพงอ่ะใส่ตะกร้าไป
ทั้งหมดนี้กี่บาทครับ
อีกสองอันนี่ไงกล้วยกับสปาเกตโต้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เหรอ อ่าเอาเอามาให้น้องไอช่างเลยอ่าน้องไอช่าง
เช็คเลย แล้วก็มานี่มานี่นะมานี่นะมานี่นะ
โอเค โอ้เหลือเหลือบานาน่า
โอ้ปานานะ โอ้ปานานะ
โอเค
เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้า
อ่าป๊อปก็ต้องจ่ายหมดเลยเพราะว่าไก่แพงมากๆป๊อปต้องจ่ายหมดเลยไก่แพงอันเนี้ย
เอาไปไหน
โอ้โหน้องไอได้เงินเยอะแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น
ขอบคุณแรง
ว้าว เหมาหมดร้านเลย
โอ้โห
แล้วไอดีใจไหมขายขายของหมดร้านแล้วว้าวไหนดูซิได้เงินมากี่บาทวันนี้ เดี๋ยวเราเอาตังค์ไปเที่ยวฟาร์มแกะกันดีกว่าเอาไหม
อืม
ว้าวน้องไอจะปิดร้านแล้วได้เงินมาเยอะเลยโอ้โห ขายของจะเก็บเงินไปไหนคะ
ไปเที่ยวน้ำตก
ว้าวไปเที่ยวน้ำตกโอเค จัดไป อ่าปิดร้านกัน กดปุ่มปิดร้านก่อนกดปุ่มปิดร้านปุ่มไหน โอเคปุ่มเดียวอะคิดตังค์เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่นี่ เออปุ่มนี้ปิดร้านละ ตื้อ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 
สำหรับคลิปนี้ป๊อกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
เหนื่อยเหนื่อย
subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อ่าเย
เย้ อย่าลืมกดติดตาม้ด้วยนะน้องไอ้กดสิ
กด ตีด
กดติดตามให้น้องไอด้วยค่ะ
<laughs>